ดีค่ะสวัสดีค่ะ
กินแล้วเด้อ
กล้องใหม่เอากินเลย กล้องใหม่จ้ากล้องใหม
แกเอา 3 ชิ้นแล้วนะ
่
ฮะ
5 ชิ้น
โอเค
5 ชิ้นหรือ3 ชิ้นอย่าลืมเตือนกันอย่าเพิ่ง
เอาเลยไหม
หนูเลย5 ที
เอาชิมแหนมสิ ถ้าย่างมันจะอร่อยนะลูกย่างมันจะอร่อยแล้วก็ทอดมันถ้ามีข้าวเหนียว
น้องว่าถ้าย่างเตาถ่านถึงอร่อยค่ะแต่ถ้าย่างเตานี้มันเหมือน
จะเพิ่งควักให้แม่
เตาอบนี่แหละน้องว่า
เหรอ
ใช่ค่ะเตาถ่านมันถึงอร่อยเนาะ นี่มันเหมือนเตาอบเลย
เหรอ
นี่ตั้งกันเลย
ดูเลย
Tulee, tulee.
กินข้าวกันจ้ากินข้าวกันเอาไอ้นั่งแล้วแม่จะเสร็จธุระแม่คงจะนั่งกินทีเดียว ควักให้พ่อสักหน่อย ข้าว เหนียวย่างไก่ด้วยค่ะ
Onko kasi?
En minä pysty, kun sun valokuvaus menossa.
แกไม่ได้ให้แกรูปอยู่
โอ้ดี
Haluatko tämä käsireisi?
Ei. Ihan vähän voi sitten ottaa, mutta
กัตโซ
Ihan vähän.
on kuule vähän mitä minä.
กัตโซเอยูเลยสินะ ถ้ากันกินตอนเที่ยงจ้ามื้อนี้หยุดมื้อนี้เก็บสตอหยุดสตอหยุดมื้อนี้ วันหยุด วันหยุดวันหยุด
On tämmöistä raikasta piimää.
วันหยุดวันหยุด
ไม่ข้าวเหนียวมันเละๆ
นี่ไปเหรอ เหรอ
ไม่ใช่อย่างเมื่อคืนหรอ
เออ
Paljonko maksaa tuommoinen kaasu, kun se oli loppu?
แต่แม่จะไปเปลี่ยน
Kuusi.
กู้สิละ
Ja vaihtaa, niin.
หกแล้ว
Vaihto.
ถ้าเปลี่ยน หกเหรอ
Oliko se 5 tai 6 euroa?
เออ
จะไปเปลี่ยนไงแม่จะไป เปลี่ยนวันนี้แหละ
Mitä mulla se on 9 euroa.
Oho, mistä kaupasta?
A-kioski. R-kioski.
Oho, no se on kalliita se.
No niin, mutta en tiedä missä on mun
กินข้าวกันจ้ามากินข้าวน้ำ
paikalla.
กันมีไอ้
Siinä saa passana vaihtaa siinä
หมกหน่อไม้ข้าวเหนียว
Tokmannissa. Sieltä se ostaa.
ไก่ย่างแหนมย่าง ตำส้ม นี่จ้ะ
Onko se loppu?
Kyllä.
กับข้าวอย่างด่วนมื้อนี้หยุดจ้าพักผ่อนขาพักผ่อนขา
Mutta meni.
พักผ่อนขาจ้าเบิ่งกับข้าวดูจ้า
On.
Kato nyt se sortu.
Mm. On tämä.
ใบกระเทียมปลูกเองเด้อถึงอร่อย ถ้าปกตินะมันจะนั่นเร็วอยู่เด้อเนาะมันจะไอผักนะมันจะใช้ได้อยู่เด้
Ainakin se kevyt on ja se ei kun pikkusen tuhaltaa.
Mikä?
Tuo laite, kun minä yritin.
ตำส้มจ้าตำส้มจะใบกระเทียม ไก่ย่างแหนมย่าง หมกหน่อไม้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ผักมาเป็นสวน กินผักเลยลูก แตงแค่นี้ก็มี อุ้มกูว่าหัน เอาที่ ไอ้นั่น
Minä se tuntuu niin kevyeltä.
ไอ้ที่แกให้ของขวัญแม่มันมีไหมเรา เปลี่ยนให้ไหมมีไหม
Jotenkin se on niin huonosti kiinni, minä
มีขวดเปล่าไหม
เออไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออเดี๋ยวเปิดดู
มันคนละยี่ห้อเลย
เราก็ไปซื้ออันนี้มาแทนไง
มันคนละยี่ห้อมันคนละยี่ห้อ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวถามเฉยๆว่า
Joo, pitää kokeilla vielä.
นั่นแล้วแต่วันนี้มันจะไปเปลี่ยนวันนี้แหละ บ่เรียงไอ้ขวดไอ้ยังก็ไอ้ขวดไอ้ โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
On ne rasvaset sormet.
เนาะของค่อยเนาะ
Ei lähde mihin.
จะไปเปลี่ยนไอ้ขวดไอ้โซดา
Älä vie sitä mihin.
อะไร เปลี่ยนขวดโซดาเขาโซดาเหมือน
Ai se.
Kaasu.
Se on eri merkki kuin minä.
Oho.
เอียงเราตรง กูคักได้จังน้อยค่ะสิไปเปลี่ยนขวดโซดากินเขาแล้วก็สิไปเปลี่ยนขวดโซดา
Niin
ขวดไอ้โซดายังก็ขวดโซดาที่เขาไอ้เปลี่ยนได้เอามาใส่เครื่องอะไรไหมจ๊ะ
tämä on vanha.
คุกคักแน่จังน้อยจ้ามื้อนี้ คุกคักคุกคัก อะไรมันหลุดหลุด
ไม่ลงค่ะ
ถ้ามันเปลี่ยนได้เอานั้นมาใส่ก่อนแล้วก็เอานี้ซื้อมาแทน ใช่ไหมที่มัน
มันคนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อ
พี่ไก่มาอันขาวอันนี้ยัง
จริงเหรออ่านตอนเย็นเนาะยังว่าไม่เห็นแบรนด์ไทย
อะไร
ไก่
ไก่ผัด
เมื่อกี้จะบอกว่าไก่ว่า
<laughs> หลายไก่ซะเหลือเกินดิ
ไก่เลย
ทำอย่างอะไรเลยน้ำวนนวดให้แม่ด้วยนะ <laughs> บวมชึ่งเลยนะดีนะน่ะ ไก่ย่างข้าวเหนียว
ไม่กิน
เป็นไงเนี่ย
ค่ะอร่อยค่ะ เปรี้ยวอยู่
เปรี้ยวแล้วค่ะ
น้ำบอกไม่ใส่นะเนี่ยแม่แต่มันเป็น3 คืนแต่นี้แม่จะที่แม่จะใส่ฟีดน้ำว่าแม่ชอบน้ำชอบเปรี้ยว
Onhan siellä vettä.
แม่ก็แยกไว้ต่างหาก
Mä se vähän vettä.
เอออย่างมากไม่อยู่ด้วย
เดี๋ยวลบปุ๊บ
ว่าเรื่องแหนมจ้ะ ฉันมันสมๆมันก็แซ่บอย่างหนึ่งเนาะ
Onko loppu?
Ei ole enää.
Joo, oli se tyhmä. Kyllä mä sen arvasin.
แล้วที่ว่ามันเหนียวแม่เอานั่นอะไรนะไอ้ถุงครอบลง
อืม
ก็เหนียวเห็นไหมมันก็ธรรมดาเลย ใช่แต่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวไอ้ด่วนนะ
Pane pois se. Pane pois se kamera.
ไม่เดี๋ยวให้แก ไม่
Minä haluan syödä rauhassa, pane sitten päälle, kun minä.
ฮะ
ปิดกล้องให้แกหน่อยแกบอก
ไม่ได้ปิดไม่เห็นแกได้ยังยืนบังแกอยู่
ปิดให้แกไม่ถึงว่าหลบกล้องให้แก
Ei sitä saa väkisten kuvata. Kun toinen sanoo, että minä haluan, niin se pitää uskoa.
อ๋อ ชัวร์นะ
หืม ไก่ก็นัวอยู่เด้อ
เราไปดูไก่
หืม
เราไปดูไก่
อืม
เอาไปหมดลูกเอาเหลือนัวเด้อ ยืนกินได้ละยืนกินได้กินหลาย เอาแซ่บ ไม่เหนียวหรอกเว้ย เปิดใหม่ไม่เอาอะไรครอบไปเนาะ ไอ้หน่อไม้เรามาสับเองเหรอ
ค่ะ
ก็เรียกมกหน่อไม้นะมกหน่อไม้มาสับเองมัน ไอ้อันมันจะมีที่อะไรนะที่เขาขูดมาครึ่งครึ่งหน่อนะเนาะ
ค่ะ
แล้วมาทำมันก็ไม่เยอะ มกหน่อไม้แซ่บแซ่บกับข้าวเหนียว เงินไม่อีกอย่างเลยลูกเอาออกไว้เหลืออยู่ ของน้ำเนี่ยแต่แม่เอาแช่แข็งให้น้ำแทน เราเลี้ยงแหนม แช่แข็งเฮ็ดไว้เราก็ไปเก็บสตอ ลูกผัดมักเปรี้ยว หมกหน่อไม้ข้าวเหนียวเป็นหมูสามชั้นก็สุดๆจ้ะ ทั้งไก่ย่างทั้งแหนม หมดใช่ไหม แหนมก็หมดไก่ก็หมดแล้ว
Vieläkö se on?
ย่างอยู่ข้างนอกจ้ะ
ไม่
Onko tulikuumia?
พอดีพอดีพอดี
วันนี้
Onko tulikuumia?
Joo.
No sitten minä.
กูชอบกิน
Ihan hyvä.
Ei, ei.
Se tykkää mustaa.
En. Vatsa menee kipiä.
แซ่บเด้อ มันไม่ไปทำงานมาเหนื่อยเฉย จริงๆกินข้าวไม่แซ่บเด้อยังเช้าอุ้ยเช้าอะไรบ่ายโมงครึ่งแล้ว
Joo,กินข้าวเช้า
พอกันคลิปหน้าจ้า
Sammutitko kaasu?
Ja sammutin sen musta mikä nappi, mutta
Napsahtiko se?
joo, mutta se
กับข้าวเฮาด้วย จ้า
ei ole laitettu
พอกันคลิป หน้าจ้า
se pullo.
แซ่บแซ่บกินนั่นมื้อหยุดก็เลย
Niin, se voi väärinpäin sammuttaa. Ei sammu.
ลูกก็หยุดได้มากินข้าวนำ กัน
Se aina napsahtaa.
Tarvitsisi sitä vielä uudestaan.
Minä tarvitsin.
พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เออไม่ซื้อน้ำหวาน